ไหนตัวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆกันเลยนะครับ
ตัวออกเหลืองหรือเปล่าตัวเนี้ย
อืม ออกคล้ายๆกับตัวแรกแต่ว่าสีจะจางกว่า
อือฮึ โอเค
ตัวเล็กกว่าด้วย โอเคอยู่นี่มา รอเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะตามมา มันก็ไม่ให้เข้าใกล้เหมือนเดิมนะครับ ปลาป่าครับ สัญชาตญาณปลาป่า โอ้มันจะเหลือ อุ้ย
อุ้ย
ตัวเล็ก มาได้แล้ว อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ไหนแล้วอะ โอเค อ้าวอีกตัวเล็กเอาลงละโอเค
ตัวเล็กลงก่อนละ
ก็ล้างน้ำไหม เออ
เท เทซีซัวไม่ได้เลยนะเนี่ย
ก็ไอ้นั่นไงก็เอาไอ้นี่ตะกองไว้เลยไง
อืมแต่มันตัน กี่นาทีแล้วเนี่ย
หกนาทีกว่า
หกนาทีเหรอเราจะไปกันเร็วๆกันเลย เร็วๆกันแล้วนะครับ มีไหม
ดูยากอ่ะ
อืม
<coughs> มันเริ่มมันมีตะกอนเริ่มแบบนั้นแล้ว
เดี๋ยว อ่างต่อไปต้องไปซื้อกระชอนที่ใหญ่กว่านี้มาไว้แล้วนะครับ
อืม อุ้ย
โดนติ๊กเลย
นั่นนั่นมาแล้วนั่น
โอเค
โอเค
กองอย่างนี้แล้วล่ะ
เออกองเลยหลวกอ่ะกองเสร็จแล้วพอไม่มีอะไรเราค่อยล้างออก
จ้า เร็วขึ้นเลยเนาะ โอ้ตื่นละ รู้สึกจะลงไปตัวหนึ่งแล้ว มาแล้ว อ้วนอุดปุ๊อู้ดำปีเลย ตัวเมียซะเยอะเลย จะได้ตัวผู้กี่ตัวเนี่ย โอ้
อุ้ย
มีมากกว่าหนึ่งหรือเปล่า หนึ่ง โดดโดดนั่นแหละ เป็นงาน
โอ้มันมันเกาะกลุ่มกันอยู่แสดงให้รู้เลยว่ามันอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใหญ่ นู่นน่ะอุ๊ยไปแล้ว
นี่ หลุดซะงั้น น้ำเริ่มน้อยแล้ว เดี๋ยวหาที่มาลองสต็อปไว้ก่อนก็ได้ หาที่
เริ่ม
น้ำเริ่มน้อยแล้วครับ โอ้มาแล้วหนึ่ง ตัวครับตัว ตัวเล็กก็ยังเยอะอยู่นะเนี่ย
อือฮะ
มันกินไม่ทัน มันมันไม่กล้าลงไปน้ำลึก พวกน้ำลึกตัวโตอยู่
ตัวโตทำร้ายตัวเล็กเหรอ
อืมใช่ ไล่กัดมัน ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่ามันน่าจะกลัวกันเองเลย เพราะว่าโตไม่ทัน กินไม่ทัน
แต่มันก็เห็นจับกลุ่มกันอยู่นะ
ใช่ เพราะว่ามันเห็นเราเป็นศัตรูของมัน
อ่ะ
ห้าเดือนครับ ห้าเดือนไม่เคยเปลี่ยนน้ำครับ
คอกแรกที่ ลองเพาะลองเลี้ยงเลย
เฮ้ย เจอตัวสีจางๆแล้ว อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ ดูว่าจะมีตัวผู้กี่ตัวนะครับ อันนี้ตัวผู้แน่นอนเลย
อ๋อ
นิ่งมากเลย
ฮะ
ไม่ตกใจอะไรเลย
เอาเอา
เห็นไหม
เออ
เนี่ยจะเป็นตัวผู้ตัวเดียว ปึ๊บลงไปแล้ว
โอ้โห สีชัดกว่าเพื่อนเลย
ที่เจอตัวสีจางๆด้วย
ได้หลายตัวแล้วนะ สิบตัวแล้วนะได้แล้ว
เกินไหม
ก็สิบตัวขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้กี่นาทีแล้วเนี่ย
สิบสองนาทีแล้วค่ะ
ฮะ
สิบสองนาทีแล้วค่ะ
จะน้ำ โอ้หมดยังเนี่ย ทำไมน้ำเหลือน้อยแล้วปลาเหลือกี่ตัว
มันหลบอยู่ไง ปลอบใจตัวเอง
ใช่ไหมเฮ้ยใช่ใช่ใช่ มีหลบอยู่นี่ด้วย สาน้ำปัญหาปลาคอเนาะ โอ้นี่นี่โอ
โอ้
ตักมา
้
ตักนี้ได้หลายตัว
โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วงไปไหนแล้ว
โอ้โห ไม่นะ เจอ เจอเจอเจอ แม่สาวน้อยอะไรเข้ามาแล้ว เออแก้มแดงว่ะ ตึง
เราผสม ปลาตัวไหนกับตัวไหนอ่ะ
ก็ พ่อแม่พันธุ์มาจากที่เดียวกันไง
อ๋อ
มันผสมกันเอง เราแค่เป็นคนเลี้ยงเฉยๆ จึงลงไปอีกหนึ่งตัว
นู่น
อันนี้คือผสมกันโดยบังเอิญนะครับ
กระโดดนะ
แต่ว่าเราเป็นคนเลี้ยงนะ โอ้ยนางหลายปวดขา
ไม่เอาเก้าอี้เล็กมาด้วย
ไม่เป็นไรแก้เสร็จแล้ว แก้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้หมดแล้วก็จะนับจำนวนนะครับ นับจำนวนเสร็จแล้วก็จะ ว่าแล้วก็แยกด้วยว่ามีผู้มีเมียกี่ตัว นะก็คือ เสร็จพิธี อยู่ในนี้หนึ่งตัว ไหนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จ๋อมลงไป